หนูว่าเราจ้างพี่เขามาแน่
มาก
เขายืนกรี๊ดให้ทั้งหนูทั้งพี่
<laughs> ครับผม
เขาเขาหัวเราะแบบสะดุดเหมือนน้ำมันน้ำมันเครื่องติดขัด
ใช่ฮะอย่างบทละครอันนี้ก็เป็นก็เป็นก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะสุขุมนุ่มลึกซึ่งผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน
นี่คนหรือเหล้าเนี่ยสุขุมลุ่มลึกนะครับเหล้าชั้นดีก็ก็ตอนนี้กำลังฉายกันอยู่ช่องสาม
<laughs> นะฮะ ฮะ ใช่และอย่างกับน้องโบที่บทบาทที่เพิ่งผ่านไปก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ก็จะหนีก็จะหนีตัวเองที่ละลาละลานะที่ที่ที่เล่นที่เล่นร้ายๆอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ
นะ ก็เรื่อง
อ๋อแฟนนายะเหรอ
อ่า
อ่าเห็นไหมอยาก
โอ้อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะไม่ใช่
เห็นไหมเล่นยากเห็นไหม
ไม่ใช่เลย
เล่นยากไม่
เล่นยากเห็นไหม
นะครับ
ต้องต้อง
คือเขาแต่เห็น
เล่นยาก
ฝึก
เขาบอกมาว่าบทเนี่ยไม่ไม่ได้ท่องเลยตาเนี่ยไม่ได้ฝึกเลยจิกถ้าจิกนางเอกนี่คือออกมาจากชีวิตจริง
ฝึกเยอะมาก
เขาเรียกว่ามีความสามารถในด้านการแสดง
ครับมี
ถูกต้องค่ะพี่ตุ้ย
นะฮะ
inner มีความสามารถเป็นไงบ้างกับบทบาทที่ได้รับตอนนั้นน่าจะยากมากนะ
ฮะ
ก็ก็ยากถามว่ายากไหมก็ยากเพราะว่ามันมันเล่นเหมือนโตกว่ากว่าตัวจริงคือตัวจริงๆโบจะเป็นแบบเด็กบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือ
ครับ ครับนี่ถามถามถามฐานะด้วยดีกว่าจริงๆเหรอเขาเป็นคนติ๊งต้องบ้าๆบอๆจริงเหรอน่ารักน่ารัก
นิ่งๆนิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อยฮะอย่างเอ่อเขาเคยเล่นละครเวทีเรื่องหนึ่งของของเวิร์กพอยต์ผมเคยดูเขาก็จะเป็นแบบว่าใสๆน่ารักน่ารักเสียงเสียงเสียงร้องก็จะเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่พอมาเจอเขา part นั้นยังแบบเออเนาะคนเรามีเปลี่ยน character ได้
ไม่น่าเชื่อว่าทำทำได้มีความ
ก็โหดเลย
สุดท้ายก็ยอมรับเอาตัวจริงออกมานั่นเอง
สามารถ <laughs> เก็บไว้ตั้งนาน
คือตัว ตัวจริงในด้านการแสดงนะฮะซึ่ง
ไปเผาน้องเขาเลยงั้น
มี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 อีกไหมตอนนี้ยังมีมีไหม
มีค่ะเรื่องเกมร้ายเกมรักค่ะทางช่องสามเหมือนกันแล้วก็เรื่องนี้ก็พลิก
นี่
character อีกเลย
ครับ
เป็นรับบท
เป็นเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ด
ดูดูดู
อืม
แล้วก็
ดูสมวัยดูสมวัยอ่า
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
character เป็นไงครับ character
ก็จะแบบใสๆจะแบบลันลาแต่แบบรักพระเอกก็อาจจะร้ายนิดๆมีแอบกัดกัดแบบว่าร้ายใส่นางเอกบ้างอะไรบ้าง
ใครใครพระเอกครับใครพระเอก
ณเดชน์
โอ้
โอ้โห
เจอณเดชน์นี่เมื่อกี้พี่เพิ่งเจอณเดชน์มาเนี่ย
ค่ะ ส่วนนางเอก อ๋อเหรอ
ใช่ไปงานมาไปกิ๊กไปหอมแก้มเขาทีหนึ่ง
ว้า
โอ้โหว่าแล้ว
ย
นะฮะ
ในเรื่องเดี๋ยวโบก็ได้หอมนะ
เริ่มแล้ว
จริงป่ะ
เฮ้ยไม่รู้ต้องไปดู
ครับ
เฮ้ย
ได้อีสานก็ฝากกันแล้วกันครับตอนนี้ก็ on air ยังไงวันไหนเวลาไหน
เอ่อยังค่ะตอนนี้ยังยังกำลังถ่ายทำอยู่เลยค่ะก็เป็นเป็นละครเบาๆนะคะแล้วก็อาจจะมีดราม่านิดๆแต่ว่า
ครับผม ครับ
อยากจะบอกว่าเซตทุกอย่างสวยมากเพราะว่ามันอยู่มันมันมันอยู่บนเกาะแล้วก็เป็นเสื้อผ้าก็อยู่บนเกาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนางเอกก็คือน้องยายาก็คือสองคนนี้ก็เล่นคู่กันก็น่ารักแน่นอน
ใช่ คู่กัน คือคือถ้าจะเจอเราสองคนก็ต้องกดช่องสามเท่านั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
อย่าย้ายช่องเดี๋ยวเราจะงานเข้า นะฮะ
<laughs> ก็ดูกันนานๆคือช่องอื่นนะทำให้พังหมดไม่ต้องรับสัญญาเลยครับช่องนี้ช่องเดียว
โอ้ยอันนั้นก็เกินไป
นะครับก็ดูสองคนอันนี้คือผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนะของน้องโบแล้วคุณตุ้ยอะผลงานที่จะตามมามีอีกไหมนอกจากละครบทละครเพลงเพลง
เอ่อผมเพิ่งจะปิดกล้องละครไปเมื่อวานสดๆร้อนๆในสุดซ่าฆ่าสุดแสบครับเล่นกับโดนัทมนัสนันครับ
ต่างๆ ครับ อันนี้ช่องไหนครับ
ช่องสามไหมครับอย่าย้ายช่องเลยฮะ
เอ๊
<laughs> ก็พยายามย้ำให้เยอะๆ
อย่าฮะอย่า
เขาจะได้รู้กันว่าเราอยู่ช่องสาม
นะฮะ ครับแล้วก็สิ้นปีครับประมาณปลายปลายปีน่าจะมีให้ดูกันละครฟอร์มยักษ์ขุนศึกครับ
ครับผมก็ฝากด้วยกับผลงานดีๆทั้งสองท่านนะครับเป็นศิลปินนักร้องดาราที่มีคุณภาพ
พลาดไม่ได้เลยซิงเกิลเรา